วันนี้บักหล่ามาอยู่เป็นเพื่อนแม่ โอ้โห ดูดิ หล่อจังเลยใส่เสื้อนี่เราดูหน่อย โอ้โห เนี่ย ใส่เสื้อ โอ้โห หน้าหนาว โอ้โห บักดาใส่เสื้อหน้าหนาวเหมือนลิงเลย โอ้โห หล่อจังเลย ดิงนะนี่ ดิงน้อยของข้อย ดิงน้อย แม่นบ่ หือ ดิงน้อยของแม่ หือ โอ้ บักดา โตโตโต โอ้ ได้เจียมาแต่ใจแล้วนี่ อู้ ได้เจียมาแต่ใจแล้วนี่ หือ โอ้ เอื้อยเลือกให้บ่ลูก หือ หือ เอื้อยเลือกให้บักหล่าบ่ หือ ว้าย บักหล่าหนาวหลายแล้ว บักหล่าอยากกินมิตัดนะคะ อยากกินมิตัดนะคะ โอ้ย แหนมมึงหน้าก็เป็นตาซังนะเจ้า หือ หือ อุ้ย นั่น มันหนาวให้มึง จามแล้วนั่น จามแล้วนั่น โอ้ มาดูดิงน้อยใส่เสื้อ อื้อหือ หันหน้าไปแม่เบิ่งแน่ อุ้ย หล่ออยู่บ่ โอ้ เคียดได้แล้ว จับใส่เสื้อ เคียดได้แล้ว เอื้อยจับใส่เสื้อ มันหนาว มันหนาว หนาวก็ต้องใส่เสื้อ เข้าใจบ่ เขาฮัก เขาซื้อมาให้นุ่ง เอื้อยซื้อมาให้นุ่ง เอื้อยฮัก โต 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 โอ้ พระเอกข่อย โธ่ พระเอกข่อยงอน งอน เขาจับใส่เสื้อเพิ่นงอน โอ้ ไหนดูดิ หน้าหล่อไหมลูก หน้าหล่อไหม อู้ย เดาเด้อนะเจ๊ เดาเด้อนะเจ๊ โอ้ย แม่นอีหยังก่อนนี่ หือ อุ้ย แม่นอีหยังก่อนนี่ หือ อุ้ย ใส่ไม้แม่เบิ่ง มาหาแม่เบิ่ง โอ้ย โอ้ย ยามย่างกะย่างดีๆ ลูกเอ๋ย อย่าย่างคือขี้กาดากหลาย เหนื่อย เนี่ย สิไปไสล่ะล่ะ หือ เนี่ย โอ้ย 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 อีหยังล่ะบัดเนี่ย อีหยังล่ะเนี่ย หือ อีหยังล่ะครับเนี่ย หือ เอาแม่ฟังเบิ่ง โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย มาเขียดมาง่อนคักแต่ก็จับใส่เสื้อหรือหนาวบ่หางหดหรือโตหดหาง หนาว โอ้ย บักหล่าข่อยหนาว โอ้ย หนาวอยู่บ่ หนาวอยู่บ่ ฮะ บอกไปฟังเบิ่ง หือ บอกไปฟังเบิ่ง หนาวอยู่บ่ลูก โอ้ย คือสิหนาวเนาะ พู้นน่ะ เก็บหางพร้อม หนาวได้เดียว หนาวได้เดียวนะคะ หนาวได้แล้วนะคะ แม่นบ่ลูก แม่นบ่ครับ อืม หนาวอยู่บ่ลูก อ้าว โอ้ย พุ่นน่ะ เสือน้อยข่อยหาว โอ้ย เสือน้อยข่อยหาว โอ้ โอ้ โอ้ย หนาวบ่ลูก หือ หนาวบ่ครับ หนาวบ่ครับ เอื้อยจับใส่เสื้อบ่ลูก หือ เอื้อยจับใส่บักหล่าใส่เสื้อบ่ลูก หือ หนาวบ่ลูก โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ แม่นึกว่าแม่นลิง โอ้ ลิงใส่เสื้อ ป๊าด ไปบ่เคยเห็นลิงใส่เสื้อ มาเบิ่งเด้อนี่เด้อ ว้า ลิงใส่เสื้อพุ่นน่ะ ว้าย อย่ามาว่าให้ผมได้แม่นบ่บักหล่า อย่ามาว่าให้ผมเนี่ย ผมแค่เป็น ผมเป็นแมว.